มหาเถรสมาคมได้มีมติ ให้มีการจัดกิจกรรมทางพระพุทธศาสนาเป็นกรณีพิเศษ และมีมติให้ใช้ชื่องานว่าฉลองพุทธชยันตี 2,600 ปี แห่งการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า ในการนี้รัฐบาลโดยกระทรวงมหาดไทยเป็นเจ้าภาพหลัก ได้มอบหมายให้แต่ละจังหวัดจัดกิจกรรมส่งเสริมพระพุทธศาสนาตามความเหมาะสม ของแต่ละพื้นที่โดยมีกำหนดให้ดำเนินการตั้งแต่ วันวิสาขบูชาปีพุทธศักราช 2555 เป็นต้นมาและสิ้นสุดในวันวิสาขบูชาปีพุทธศักราช 2556 ซึ่งเรียกว่าเป็นวาระแห่งการฉลองพุทธชยันตี 2,600 ปีแห่งการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า ด้วยปรารภเหตุอันเป็นมงคลนี้ วิทยาลัยสงฆ์บุรีรัมย์ มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ร่วมกับวนอุทยานภูเขาไฟกระโดงจังหวัดบุรีรัมย์ และได้รับเมตตา จากโครงการร่วมร้อยดวงใจถวายพ่อแม่ของแผ่นดิน โครงการเทิดไท้องค์ราชัน โดยหม่อมราชวงศ์จิราคม กิติยากร ประธานกิตติมศักดิ์โครงการ และท่านรับเป็นที่ปรึกษาวิทยาลัยสงฆ์บุรีรัมย์ ได้ร่วมกันกำหนดจัดกิจกรรมธุดงค์ธรรมยาตราแผ่เมตตารักโลกรักสิ่งแวดล้อม คุ้มครองชีวิตขึ้นระหว่างวันที่ 14 ถึงวันที่ 15 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2556 และอีกวาระหนึ่งในวันที่ 23-24 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2556 เนื่องในโอกาสเทศกาลวันมาฆบูชา วันสำคัญทางพระพุทธศาสนาประจำปีพุทธศักราช 2556 ซึ่งอยู่ในช่วงระยะเวลาแห่งการฉลองพุทธชยันตี 2,600 ปีแห่งการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าในโอกาสดังกล่าวนี้ นอกจากนี้ในการจัดกิจกรรมในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์ เพื่อน้อมถวายเป็นพุทธบูชาเป็นพุทธานุสรณ์ฉลองพุทธชยันตี 2,600 ปีแห่งการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า ตลอดทั้งน้อมถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบรมราชจักรีวงศ์ เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชเนื่องในมหามงคลสมัยที่พระองค์ทรงเฉลิมพระชนมพรรษา 86 พรรษา 5 ธันวาคม พุทธศักราช 2556 เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 81 พรรษา 12 สิงหาคม พุทธศักราช 2556 เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 61 พรรษา 28 กรกฎาคม พุทธศักราช 2556 และเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เนื่องในโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษา 85 พรรษา 2 เมษายน พุทธศักราช 2556 ในโอกาสดังกล่าวนี้จึงได้ขออนุญาตสำนักงาน ลูกเสือจังหวัดบุรีรัมย์และวนอุทยานภูเขาไฟกระโดงจังหวัดบุรีรัมย์ใช้พื้นที่ ค่ายลูกเสือบุญญานุสาสน์เป็นสถานที่จัดกิจกรรมและปลูกต้นไม้ ปลูกต้นพุทธพฤกษ์ตามโครงการ เฉลิมปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติ ในวาระโอกาสนี้ณ บัดนี้ได้เวลาอันเป็นอุดมมงคลแล้วขอกราบเรียนเชิญ หม่อมราชวงศ์จิราคม กิติยากร ประธานที่ปรึกษาวิทยาลัยสงฆ์บุรีรัมย์และประธานกิตติมศักดิ์โครงการ ปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติโครงการร้อยดวงใจถวายพ่อแม่ของแผ่นดินและโครงการเทิดไท้องค์ราชัน ได้กล่าวเปิดงานและได้ปราศัยพบปะกับ พระคุณเจ้าตลอดทั้งท่านผู้มีเกียรติเพื่อเป็นแนวทางในการปฏิบัติสืบต่อไปขอกราบเรียนเชิญด้วยความเคารพ